สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องGawGaBaครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ 6 ตัวละคร meta ฝั่งบุก ที่น่าสนใจแล้วควรหยิบมาเล่นใน patch นี้ หรือว่าใน patch Year 6 Season 2 กันนะครับ ซึ่งจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม มากันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือโซเฟีย สุดยอด Entry Speed 2 เกราะ 2 หญิงสุดแกร่งลูกรัก Ubisoft ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นลูกรัก นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเทียบกับการ nerf ตัวละครอื่นในตำแหน่ง Entry เหมือนกันนะครับ โซเฟียเนี่ยที่ถูก nerf ไปมันก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับ ในขณะที่แอดที่ถูก nerf แล้ว nerf อีกทำให้มันกากมาก ซึ่งใน patch ก่อนหน้านี้นะครับ ถึงแม้โซเฟียมันจะโดนเอาความสามารถล้มแล้วลุกเองได้ หรือว่า withstand ออกไปเนี่ย แต่โดยรวมมันก็ยังถือว่าเก่งมากๆอยู่นะครับ เพราะปืนหลักอย่าง M762 ที่ยังคงมี damage ที่แรงและค่อนข้างคุม recoil ได้ง่าย แถมตัวปืนนะครับยังมีตัวเลือกอย่าง Angle Grip Vertical Grip แล้วก็กล้องคูณ 2 ให้เลือกเล่นอีกด้วยนะครับ และด้วยความที่มี Lifeline ที่แยกเป็น Impact 2 ลูก แล้วก็ระเบิด Concussion อีก 2 ลูกนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับมันมีประโยชน์ในการเคลียร์ gadget ของฝั่งรับ แถมในจังหวะที่เราจะเข้าทำเนี่ย เรายังมีระเบิด Concussion เราสามารถที่จะยิงนำเข้าไปแล้วตามไปยิงในจังหวะ 2 หรือว่าไว้เช็คตำแหน่งของฝั่งรับในจุดต่างๆ ก็ได้อีกนะครับ ตัวละครที่มันครบเครื่องเรื่องเข้าทำขนาดนี้นะครับ เลยทำให้ตำแหน่ง Entry นั้นโซเฟียก็ยังคงเป็นตัวละครที่มีอัตราการ pick rate ที่ค่อนข้างสูง และถูกนิยมมาใช้ในการแข่งขันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัว speed 2เกราะ 2 อย่าง Sledge ผู้มากับค้อนคู่ใจ site ไหนก็หยิบได้ ปกติแล้วในตำแหน่งที่เล่น vertical play จ๋าๆก็จะมี Sledge กับทางด้านของ Buck แค่นั้นนะครับ แต่ Buck เนี่ยใน patch ก่อนมันถูกถอดอย่าง Frag Grenade ออกไปนะครับทำให้ตัว vertical play ที่ดูครบเครื่องมันเหลือแค่ Sledge เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามี Frag Grenade เหมือนกับ Buck ใน patch ก่อน แต่ด้วยค้อนของ Sledge นะครับที่สามารถทุบ gadget ของฝั่งรับที่กระสุนไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ เช่นกล้อง Evil Eye ของ Maestro Armor Panel ของ Castle นะครับ หรือว่าใช้ในการเล่นเร็วก็ได้ ไม่ว่าจะการพัง barricade หรือว่า barbed wire ที่วางไว้ ทุบทีเดียวก็หายไปในพริบตานะครับ แถมตัวปืนหลักอย่าง L85A2 เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นปืนที่แรงมากนะครับ แล้วก็นิ่งด้วย ถึงแม้จะมีข้อเสียที่มันลั่นช้า แต่ว่าปืนรองของ Sledge ก็ยังมี SMG 11 นะครับทำให้ระยะใกล้ๆเนี่ย Sledge ก็ยังดูอันตรายเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวของ Sledge นะครับจะค่อนข้างได้เปรียบหาก site เป็นชั้นล่าง และชั้นบนเนี่ยเป็นห้องที่สามารถทำการขุดเจาะได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะบีบโซน หรือว่ากดดันฝั่งรับได้เป็นอย่างดีครับ หรือแม้กระทั่งในจังหวะเปิด soft wall ไล่ตัว roam Sledge ก็ทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับในการที่สร้างมุมยิงหรือว่ารูที่เข้าไประหว่างห้อง และถึงแม้ site จะเป็น site ด้านบนก็ตาม Sledge เนี่ยก็ยังสามารถปาระเบิดจากชั้นล่างขึ้นไปเพื่อหวัง kill ได้อีกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจ และถูกนำมาใช้ในการแข่งขันเป็นจำนวนมากครับตัวต่อไปนะครับนักจี Reinforce ในตำนานมาริกเป็นตัวละครที่มี speed 3เกราะ1นะครับที่ค่อนข้างแก้ทางยากมากๆเลยนะครับสำหรับฝั่งป้องกันที่มีเครื่องเผากุ้ง lobster นะครับที่ละลายกำแพง Reinforce ได้แบบไม่แคร์ว่า ฝั่งป้องกันเนี่ยจะหยิบตัวกันเจาะหน้าไหนมานะครับ จะ Mute จะ Bandit จะ Kaid ก็จัดการได้หมด ถ้าเป็น Mute Jammer หรือว่าแบตเตอรี่ของ Bandit เนี่ยก็เผาด้านล่างแล้วก็ยิง gadget ทิ้งแล้วก็เจาะได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็น Kaid เนี่ยก็ทำรูเผาแล้วปาระเบิดเข้าไปเคลียร์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากติด ADS ก็อาจจะต้องเรียกเพื่อนมาปาแฟดหรือว่าของอย่างอื่นเพื่อ burn ADS ทิ้งก่อนนะครับ แถมยังสร้างแนวยิงที่ทำให้ฝั่งรับเนี่ยต้องคอยระวังให้ดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเผาเป็นแนวยาวหรือว่าสร้างหลายๆรูก็ได้นะครับ และด้วยความที่มี frag grenade มันสามารถที่จะปาผ่านรูนั้นเนี่ยเข้าไปเคลียร์ gadget ของฝั่งรับหรือว่าหวัง kill ก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งใช้เครื่องจี่เพื่อสร้างรูลอดผ่านเข้าไปเนียนๆก็ได้อีกนะครับ เพียงแค่เผาให้เป็นรูปวงกลมใหญ่ๆ และปืนกลหลักอย่าง M4 นะครับที่แรงและค่อนข้างลั่นไว แถมมี Angle Grip ให้เลือกทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพลิ้ว และหลังจากทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะรอ dive เข้า site สวยๆได้อีกด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครในตำแหน่ง Hard Breacher นะครับที่คนนิยมหยิบมาเล่นกันในช่วงนี้ หลังจากที่เราพูดถึงตำแหน่ง Entry ตัว Vertical แล้วก็ตัว Hard Breacher ไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึง Role Support กันบ้างนะครับ ซึ่งตัว Support ที่นิยมใน meta นี้มากที่สุดนะครับคือ Nomad ครับ เป็นตัวสนับสนุนทีมที่ทำให้เกมบุกบุกได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ตัวของ Nomad นะครับเป็นตัวละครที่มี speed 2เกราะ2ที่มีปืนที่ไม่ค่อยโดดเด่นด้านใดด้านหนึ่งสักเท่าไหร่นะครับ ปืน 1 แรงลั่นไวแต่กระสุนน้อยนะครับ อีกปืน 1 แรงเหมือนกันกระสุนเยอะแต่ว่าลั่นช้า แต่ด้วย utility ของ Nomad นี่แหละครับ ที่ทำให้ตัวนี้มันนิยมหยิบมาเล่นกัน เพราะว่าตัวของ Nomad มีความสามารถที่จะยิงกระสุน a j a b นะครับไปติดตรงไหนก็ได้ ซึ่งจะมี radius หรือว่าระยะของวง skill ตรงนี้ เมื่อศัตรูเดินผ่านเข้ามาในรัศมีตรงนี้ จะทำให้กระเด็นออกแล้วก็ติด stun ชั่วขณะนะครับ แถมยังส่งเสียงดังมากๆทำให้ฝั่งบุกเนี่ยสามารถรู้ตำแหน่งทันทีเลยก็ว่าได้ ซึ่งประโยชน์ในการติด a j a b นะครับก็เพื่อไว้กัน run out แล้วก็กัน flank นั่นเองนะครับ หรือแม้กระทั่งจะยิงไปยัดมุมที่ศัตรูอยู่ก็ได้นะครับ ในการที่จะบีบให้เขาเสียจังหวะ มันเลยทำให้ฝั่งรับเนี่ยมันต้องคิดหนักละ ในการที่จะชิงจังหวะยิง a j a b หรือว่าใช้ gadget เคลียร์ a j a b เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจะทำการ flank ทีหรือว่าจะทำการ run out ทีนะครับ และในด่านที่มีหน้าต่างเยอะๆ อย่างเช่น Consulate Nomad ก็ถูกนำมาใช้ประจำนะครับ เพราะว่าฝั่งบุกเนี่ยมันจะได้ห้อยหน้าต่างได้แบบสบายใจขึ้นหน่อย ถ้าฝั่งรับจะ run out จริงๆ อาจจะต้องใช้ Impact หรือว่าหามุมยิง ซึ่งในจังหวะแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ฝั่งบุกเนี่ยรู้ตัว แล้วก็ตั้งรับได้ทันนั่นเองนะครับ ไปกันที่ตัวต่อไปกันเลยครับผม เรียกได้ว่าตัวนี้เปรียบเสมือนผู้ที่เกิดมาแทนตัวที่ก้าวขาลงนรกไปแล้วข้างหนึ่งอย่างแอชนะครับ จริงๆแอชก็ไม่ได้ตายสนิทขนาดนั้นนะครับ ยังมีบางทีมที่ยังคงหยิบแอชมาเล่นอยู่ แต่ถ้าพูดถึงตัวละครที่มันสามารถทำหน้าที่แทนตรงนั้นได้แบบเกือบ 100%เนี่ยคงไม่พ้นยานะนะครับ ตัวละคร speed 2เกราะ 2 ที่มีจุดเด่นตรงที่ตูดใหญ่ ด้วยความที่มีปืน G36C เหมือนกับ Ash นะครับ แต่สามารถใส่ scope คูณ 2 เข้าไปได้ ในขณะที่ Ash เนี่ยทำได้แค่ ใส่คูณ 1.5 นะครับ แถมยังมี AR อีกกระบอกหนึ่งให้เลือกใช้ตามใจชอบ แต่เรามาพูดถึงสิ่งที่ยานะทำกันได้ดีกว่าหนึ่งเลยยานะมี Frag Grenade หรือว่าระเบิดมือ 2 ลูก ซึ่งเทียบเท่ากับ Breaching Round ของ Ash ที่มี 2 ลูกเหมือนกัน แต่ Frag Grenade ถ้าปาแม่นๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะหวัง kill ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะปาไปหลังโล่ปาจากด้านล่างขึ้นข้างบนไประเบิดตีน หรือจะใช้เคลียร์โล่เคลียร์ gadget อื่นๆก็ได้อีก แถม Secondary หรือว่าอาวุธรองเนี่ยยังมีในส่วนของกอนซิกอีก เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าพูดถึงของที่มีในมือยานะเนี่ยสามารถเคลียร์ของได้เยอะกว่าแอสซะอีกนะครับ คนเลยหยิบมาทำหน้าที่ตรงนี้แทน แต่ประโยชน์ของยานะมันไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ เรื่องของ utility ที่มี Gemini หรือว่าสร้างร่างปลอมที่สามารถจะทำอะไรได้หลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในการหาข้อมูลของฝั่งรับนะครับ หรือว่าจะใช้ล่อตีนให้เพื่อนก็ได้ แถมยังใช้เคลียร์สุริยะเกตหรือว่าม่านเลเซอร์ของอรุณีได้อีก และในจังหวะกัน fight เนี่ย ตัวนี้ก็ยังทำได้ดีกว่าแอชในระยะไกลๆอีกด้วยนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เลยเป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็น่าหยิบมาเล่นใน patch นี้จริงๆครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ เราจะไปปิดฉากกันที่ตัว Hard Breacher อีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างฮิบานะ ฮิบานะนะครับ สาวสวยจาก Japan ที่ศัลยกรรมหน้ามาแล้ว 1 ครั้ง ตัวละครตัวนี้นะครับมี speed 3 เกราะ 1 เป็นอีกหนึ่งตัวละครสารพัดประโยชน์ หลังจากที่ x k y l o s เนี่ยถูกปรับให้ยิงแบบ 2 อัน 4 อัน หรือว่า 6 อันได้นะครับทำให้ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเปิด hatch หรือว่าแนวยิงได้ค่อนข้างหลากหลายมากยิ่งขึ้น พูดถึงตัวปืนของฮิบานะกันก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างได้เปรียบในทุกระยะเลยนะ ปืนหลักอย่าง Type 89 นะครับที่มีตั้งแต่ A ก๊อกแล้วก็ 1.5 ลงมาให้เลือกใช้เนี่ยทำให้ระยะไกลๆฮิบานะก็ยิงได้ดีนะครับแถมตัวปืนเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ลั่นไวอีกด้วยนะครับแต่จะมีข้อเสียที่กระสุนน้อยไปหน่อยที่ 21 นัด มาพูดถึงปืนรองกันบ้างนะครับ Bearing 9 นี่แหละฮะไปบวกกับ speed 3 ของฮิบานะปุ๊บมันจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่พิ้วทันทีนะครับจังหวะรอเข้า site หรือว่าจังหวะยิงกันในระยะใกล้ๆนะครับฮิบานะก็เป็นตัวที่น่ากลัวเหมือนกัน ซึ่งใน meta นี้นะครับการหยิบ Hard Breacher ไม่จำเป็นที่จะต้องหยิบตัวเดียวก็ได้ บางทีมนะครับหยิบมาทีละ 3 ตัวเลยก็มี หยิบมาทั้งฮิบานะเทอร์ไมต์แล้วก็มาริก และฮิบานะนะครับหลังจากที่มันทำหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ยเจาะเสร็จอะไรเสร็จนะครับมันก็ทำหน้าที่คล้ายๆ Entry ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะมีทั้งแฟด3ลูกนะครับหรือถ้าอยากทำมุม vertical play ก็ทำได้เพราะว่ามี breaching charge อีกด้วยนะครับมันเลยทำให้ตัวนี้มันเป็น hard breacher กึ่งๆกับ entry และในด่านที่มี hatch เยอะๆเนี่ยอย่างเช่นด่านของ Clubhouse หรือว่า Oregon ฮิบานะก็เป็น choice ที่ดีมากในการเลือกตัวละครนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะให้เล่นแค่ 6 ตัวนี้นะครับตัวอื่นก็เล่นได้เหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าผมเห็นช่วงนี้ Pro League เขาหยิบตัวพวกนี้มาเล่นกันบ่อยเฉยๆ หรือถ้าเราเห็นว่า site นี้ด่านนี้ตัวนี้หรือว่าตัวไหนที่มันเหมาะกว่าตัว 6 ตัวที่ผมพูดมาเนี่ยเราก็หยิบมาเล่นได้เหมือนกันนะครับเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ส่วนใครที่มีความคิดเห็นหรือว่าอยากให้ผมเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับเพื่อที่ผมจะได้นำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เจอกันนะครับผม
So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't.